TikTok Now แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดจาก TikTok ที่จะเข้ามาเปลี่ยนกระแสการเล่นโซเชียลมีเดียของคนทั่วโลกและคนไทย ก่อนหน้านี้ครับผมอัดพอดแคสต์ไว้ตอนหนึ่งนะ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน BeReal คือบทความที่ต่างประเทศเนี่ยเขาพาดหัวรุนแรงแบบนี้เลยนะครับ ก็บอกว่า BeReal เวอร์ชัน TikTok คือพูดง่าย TikTok ไป Copy BeReal มาหรือเปล่า และผมก็ตกใจมากเพราะว่าพอเข้าไปแล้วผมเห็นคนไทยเริ่มเล่นกันแล้วนะฮะ อันนี้เป็นต้นกระแสนะ บอกก่อนนะต้นกระแสนะ TikTok Now คืออะไร จะส่งผลอย่างไรต่อการเล่นโซเชียลมีเดียของพวกเรา TikTok Now แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดจาก TikTok ครับ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนกระแสการเล่นโซเชียลมีเดียของคนทั่วโลกและคนไทย TikTok Now คืออะไร จะส่งผลอย่างไรต่อการเล่นโซเชียลมีเดียของพวกเราวันนี้ครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmart Academy จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก่อนจะฟังกันต่อไป ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กำลังใจผมและทีมงาน เพื่อจะได้รับคอนเทนต์ดีๆในทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ และวันอาทิตย์กันด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ ผมอัดพอดแคสต์ไว้ตอนหนึ่งนะ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน BeReal B E R E A L นะครับ BeReal เนี่ยเป็นโซเชียล เรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวใหม่ล่าสุดที่เกิดขึ้นในอเมริกาครับ และมีการเติบโตสูงเร็วพุ่งพรวดเป็นจรวด ซึ่งใช้คอนเซปต์ตามชื่อเลยครับ ก็คือว่าเป็นตัวตนที่แท้จริง BeReal คืออะไรครับ BeReal เนี่ยมันจะเป็นแอปพลิเคชัน ปกติแล้วถ้าเป็น ไอ จี นะ เราถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มีฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ BeReal เนี่ยข้อแรกเลยนะครับ เราจะถ่ายรูปพร้อมกันสองกล้อง กล้องหลังแล้วกล้องหน้า พอกดถ่ายปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นหน้าเราแล้วมันก็ขึ้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา และเซฟได้เท่านั้น ไม่มีการถ่าย ไม่มีการใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะ ข้อที่สองครับ BeReal เนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆคุณจะถ่ายก็ถ่ายนะ มันจะมีการเตือนขึ้นมาแบบสุ่ม เฮ้ย ถึงเวลา BeReal แล้ว อัดวิดีโออยู่ ถ่ายพอดแคสต์อยู่ปุ๊บ ยกขึ้นมาถ่ายเลย เพื่อจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่จริงๆ ไม่ได้จับผิดกันนะ ไม่ได้ว่าจับผิดแฟนยกกล้องขึ้นมาแล้วไลฟ์ให้ดูแล้วหลบมุมกัน ไม่ใช่ ซึ่งกระแส BeReal เนี่ยมันเกิดขึ้นว่าคุณได้รับ notification ขึ้นมาในมือถือเนี่ยภายในสองนาที คุณต้องโพสต์แล้วถ่าย ถ้าคุณไม่ไม่ใช่โพสต์แล้วถ่าย คุณต้องถ่ายแล้วโพสต์ ถ้าคุณไม่โพสต์ คุณจะไม่สามารถดูคอนเทนต์ของเพื่อนๆได้ และถ้าคุณโพสต์ช้า คุณจะขึ้นมาว่าว้ายตายแล้วช้าตัวเองนะครับ กระแสมาแรงมากจนเกิดอะไรขึ้นครับ จนกระทั่งไปเข้าตา TikTok ครับ ซึ่งวันนี้ที่มาเล่า เรามีแอปพลิเคชันใหม่ครับ ชื่อว่า TikTok Now อ่า TikTok Now หน้าตาเป็นแบบนี้ คือ Search เข้าไปใน App Store ได้เลยนะ จะเป็นรูปคำว่า TikTok Now และเป็นรูปสายฟ้าฟาด พื้นหลังสีฟ้าฟ้า TikTok Now แปลง่ายๆ มันคือ BeReal เวอร์ชัน TikTok โอเคไหม คือบทความที่ต่างประเทศเนี่ยเขาพาดหัวรุนแรงแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่า BeReal เวอร์ชัน TikTok คือพูดง่าย TikTok ไป Copy BeReal มาหรือเปล่า ซึ่งการทำงานนะครับข้อที่หนึ่งอะนะ ถ้าในอเมริกาฟังก์ชัน TikTok Now จะอยู่ในแอปพลิเคชัน TikTok แต่นอกอเมริการวมถึงในประเทศไทย TikTok Now จะแยกออกมาเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งลองโหลดเล่นได้นะครับ ผมโหลดแล้วนะครับ และผมก็ตกใจมากเพราะว่าพอเข้าไปแล้ว ผมเห็นคนไทยเริ่มเล่นกันแล้วนะฮะ อันนี้เป็นต้นกระแสนะบอกก่อนนะต้นกระแสนะ TikTok Now เนี่ยก็คือเปิดกล้องหน้าแล้วก็หลัง แต่คุณสามารถทำได้ทั้งถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าอัดคลิปวิดีโอ ซึ่งมันเป็น character ของ TikTok อยู่แล้วคลิปวิดีโอเนี่ยยาวได้ถึง สิบ วินาที เงื่อนไขคือจะต้องถ่ายผ่านแอปพลิเคชัน TikTok Now และก็ไม่มีปกติ TikTok จะมีนะฟิลเตอร์ฟิลเตอร์อันนี้คือไม่มี คือต้องบอกก่อนว่ากระแสแบบนี้ฮะมันเราเห็นมาบ่อยแล้ว ก่อนหน้านี้ Snapchat เปิดฟังก์ชันที่ว่าโพสต์ปุ๊บ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหาย Facebook อยากจะซื้อ Snapchat ไม่ขาย Facebook ออกฟังก์ชันใหม่เหมือนกันเลยเรียกว่า Story ใส่เข้าไปใน User Facebook ครับ คนก็คิด Story TikTok ดังขึ้นมา กระแสวิดีโอสั้น Facebook ทำไงฮะ launch เวอร์ชันที่ชื่อว่า Reels เขาสั้น ฉันก็สั้น YouTube ก็เลยมี Short เรื่องพวกนี้เราเล่าให้หมดแล้วนะครับ อยู่ในพอดแคสต์ตอนหลังๆของเรา เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ ซึ่งผมก็ไม่เคยคิดฮะว่าปกติเราคิดว่า Facebook จะไป Copy TikTok มาทำนู่นนี่นั่นนะ แต่ตอนนี้ที่ข่าวมันแบบตกใจมากก็คือว่า TikTok เห็น BeReal มาแรงมาก TikTok เปิดตัว TikTok Now เลยครับ และกระแสมาแรงครับ User เริ่มเข้ามาเล่น TikTok Now ค่อนข้างจะเยอะ อย่างไรก็ดี TikTok ยังคำนึงถึงเขาเรียกอะไรกฎกติกาของชุมชนนะ Community Guideline ครับเขามีกฎเล็กๆ ว่าถ้าคนอายุต่ำกว่า สิบหก นะ สมัคร TikTok Now ปุ๊บเนี่ย Account จะถูกล็อกเป็น private ไว้ก่อน คือยังไม่ได้ให้คนทั่วๆไปอ่ะสามารถเข้าถึงเด็กๆได้นะครับ หรือถ้าเป็น สิบสามถึงสิบห้า นะครับ ฟังก์ชันที่จะให้คนมาคอมเมนต์ได้เนี่ยจะขอปิดไว้ก่อน และถ้าต่ำกว่า สิบแปด นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยจะให้เฉพาะเพื่อนเราเห็น หรือว่าให้คนทั่วๆไปเห็น ซึ่งในฟีดเนี่ยฮะ มันจะมีคำว่า friends กับคำว่า explore นะ ตอนแรกเลยถ้าคุณโหลดแอป TikTok Now คุณสามารถล็อกอินได้ง่ายๆเลยนะ คุณแค่กดล็อกอิน มันจะไปดูดฟังก์ชัน TikTok ของคุณ แล้วมันจะล็อกอินให้อัตโนมัติ และถ้าคุณมีเพื่อนอยู่ใน TikTok หรือว่ามันสามารถลิงก์กับเพื่อนคุณในเบอร์มือถือเนี่ยใน TikTok อ่ะ มันจะมีแถบที่เขียนว่า Friends กับ Explore Explore ก็คือว่าคุณสามารถดูของคนอื่นๆ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าวิธีการคิดตอนนี้มันยังไม่เหมือน TikTok นะ TikTok เนี่ยมัน based on ความสนใจ เราสนใจเรื่องอะไรเราก็จะเห็นเรื่องนั้น แต่ BeReal เนี่ยจริงๆ คอนเซปต์มันเกิดขึ้นจากว่าเราอยากรู้ว่าเพื่อนของเรากำลังจะทำอะไร มันจะไปรู้เรื่องชาวบ้านหรือว่าหรือว่าคนอื่นเขาอยากรู้กัน คือเราจะไปรู้เรื่องชาวบ้านว่าณเวลานี้เขาทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ ถ้ามันฮิต ผมก็คงจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าอ๋อหรือคนอื่นเขาอยากรู้เรื่องชาวบ้านกันจริงๆ เรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรา แต่ BeReal เนี่ยมันเกิดจากเรื่องของเพื่อน ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ อัปเดตกันหน่อยปุ๊บถ่ายจบ แล้วก็ connect กันสนุกสนานครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน TikTok Now เนี่ยนะครับ จริงๆ เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน เร็วๆนี้เองนะ คือ BeReal เขาเปิดมาก่อนหน้านี้นะ แล้วเขาก็มาพีคมาโด่งดัง TikTok ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สร้างขึ้นมาเลยครับว่าเป็น TikTok Now และตอนนี้ TikTok Now นะครับเขาบอกว่าติด Top iPhone App Chart คือกระแสคนโหลดกระแสมาแบบดีมากแรงมากนะครับ และการทำงานเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมี random คือคำว่า BeReal หรือว่า TikTok Now นะคอนเซ็ปต์ก็คือว่าเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะโพสต์ตอนเนี้ยแต่มันมีตัวกระตุ้นสัญญาณส่งมาว่าเฮ้ยถึงเวลาคุณโพสต์แล้วนะเหมือนแบบแจ้งเตือนกินยาปุ๊บหน้าที่คุณก็คือหยิบมาปุ๊บกดแอปถ่ายรูปอัดนี่ขณะนี้นะครับกำลังอัดพอดแคสต์อยู่นะครับเนี่ยอยู่กับพี่ถั่วงอกจบ save วางแล้วก็ทำอย่างอื่นต่อไม่ต้องประดิษฐ์ไม่ต้องคิดแฮชแท็กไม่ต้องหาเพลงไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์เป็นจะเรียกว่า Be Real Be Real เนี่ยชื่อมันมันตรงจริงๆครับแต่ TikTok Now มันก็คงตรงๆเนาะก็คือณปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้คุณทำอะไรอยู่เราต้องมาดูกันครับว่า หนึ่ง TikTok Now จะมาแรงแค่ไหนในประเทศไทย สอง ครับคุณลองโหลด TikTok Now มาเล่นแล้วคุณรู้สึกอย่างไร และ สาม ครับว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดการแข่งขันหรือพลิกโผพลิกเกมไปซื้อ BeReal หรือว่ามันจะเกิดการเชื่อมต่อพลิกพฤติกรรมของผู้บริโภคซึ่งคนที่รับผลจากการแข่งขันระหว่าง TikTok Now กับ BeReal อาจจะกลายไปเป็น ไอ จี หรือ Facebook User อาจจะตกลงก็เป็นไปได้เรามาติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการเล่นโซเชียลมีเดียหรือพฤติกรรมผู้บริโภคของคนไทยและของคนทั่วโลกในปลายปีนี้และต้นปีหน้าติดตามทุกกระแสเกี่ยวกับ RealTrend ได้ในช่องของ realsmart Academy วันนี้ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลขอตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กำลังใจผมและทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ